The Legend of Futian ตอนที่ 2783 ตายอย่างมีเกียรติ เย่ฟู่เทียนข้าสามารถให้ทางรอดแก่เจ้าได้เจ้าจะเลือกมันไหมพระเจ้ารัฐสงครามถามเสียงของเขามีพลังทะลุทะลวงและผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิเย่รู้สึกว่าแก้วหูของพวกเขาเจ็บ อดีตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้รวมเข้ากับเจ้ารัฐสงครามกลายเป็นหนึ่งเดียวเขาฟื้นพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้วและแม้ว่าเขายังไม่ฟื้นคืนสู่ตำแหน่งสูงสุดแต่เขาก็อยู่ภายใต้จักรพรรดิขั้นแล้วแม้แต่เสียงของเขาก็ยังมีพลังศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนในพระราชวังจักรพรรดิเย่สามารถสัมผัสได้พวกเขารู้สึกสิ้นหวังและมองขึ้นไปที่เย่ฟู่เทียนบนท้องฟ้า บางทีพวกเขาอาจเผชิญกับอันตรายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวันนี้พวกเขาจะย้อนกระแสน้ำในครั้งนี้ได้หรือไม่ ทางรอดเย่ฟู่เทียนมองไปที่อีกฝ่ายเขาเข้าใจชัดเจนว่ามีเพียงหนทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหานี้ภายใต้สถานการณ์นี้ทุกคนที่อยู่ภายใต้ขั้นจักรพรรดิเป็นมดเขาต้องก้มหน้าก้มตายอมรับการควบคุมของอีกฝ่ายและยอมแพ้ทุกอย่างนี้คือสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการ ในความเป็นจริงพวกเขาสูญเสียความสามารถในการบรรเทาสถานการณ์หลังเกิดพายุในปีนั้นฝ่ายหนึ่งต้องถูกทำลาย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะช้ากว่า1ก้าวจริงๆอีกคนหนึ่งไปถึงระดับถัดไปเร็วกว่า1ก้าวแม้ว่านี่อาจเป็นเพราะบรรพบุรุษของมนุษย์ แต่กระบวนการนี้ไม่จำเป็นมันเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญ ในขณะที่จักรพรรดิแห่งรัฐสงครามพูดการก่อตัวของสวรรค์อันไร้ขอบเขตก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยเจตจำนงดาบที่ไร้ขอบเขตและไร้ขอบเขตราวกับว่ามันเป็นพลังแห่งการลงโทษจากสวรรค์ เย่ฟู่เทียนมองดูเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่กลับชาติมาเกิดของตระกูลเทพโบราณที่เตรียมโจมตี เขามีความคิดและพายุอวกาศที่น่าสยดสยองก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ากฎของสถานที่นี้เพิ่มขึ้นและช่องว่างการกลืนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่อันกว้างใหญ่นอกจากนี้ยังมีวงล้อกลืนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมันเหมือนกับหลุมดำที่สามารถกลืนทุกสิ่งในโลกได้ กฎอวกาศที่รุนแรงมากถูกน้ำท่วมนอกพายุหลุมดำนี้บนท้องฟ้าราวกับว่าเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่กำลังตื่นขึ้นเดิมดินแดนนี้มีเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของมโหรกาของ8กองทัพ ดวงตาของเย่ฟู่เทียนเปลี่ยนไปร่างของเขาละลายไปในอวกาศนั้นหายไปในหลุมดำ พายุลูกนี้พัดถล่มท้องฟ้าหลุมดำกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างในโลกรวมทั้งพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ทำให้เจตจำนงดาบจำนวนมากหายไปหลังจากถูกกวาดเข้าไปในหลุมดำน่าสนใจเจ้ารัฐสงครามแหนงขึ้นไปบนฟ้าดวงตาสีทองของเขาจับพลังศักดิ์สิทธิ์และเฉียบแหลมอย่างยิ่งเจตจำนงของมโหรกาจาก8กองพันโบราณน่าเสียดายที่สิ่งนี้ไม่มีอยู่จริง ทันทีที่เขาพูดจบเจตจำนงผู้น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าทำให้พายุกลืนอันน่าสยดสยองบนท้องฟ้าสั่นสะเทือนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่กลับชาติมาเกิดคนอื่นๆก็ปล่อยเจตจำนงของพวกเขาเช่นกันพระราชวังเย่ทั้งหมดถูกห้อมล้อมด้วยเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้สึกกดดันอย่างแท้จริง ทุกเจตจำนงเป็นของระดับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้จะไม่กลับมาถึงจุดสูงสุดพวกเขาก็ตื่นขึ้นอีกครั้งและกลับมามันเป็นเจตจำนงที่แท้จริงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างที่คนอื่นบอกถ้ากษัตริย์มโหรกาฟื้นคืนพระชนเขาย่อมสามารถบังคับเจตจำนงของพวกเขากลับคืนมาได้แต่มโหรกาไม่มีอยู่อีกต่อไปในขณะที่พวกเขากลับมาจริงๆบูมภาพเงาของพระเจ้าโบราณของรัฐสงครามยกมือขึ้นและชี้ไปที่ท้องฟ้าในชั่วพริบตาพลังศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามก็แปรเปลี่ยนเป็นใบมีดคมต่างๆที่ทะลุผ่านความว่างเปล่าใบมีดไม่ได้บินออกจากมือของเขาแต่มันข้ามผ่านช่องว่างและแทงเข้าไปในพายุหลุมดำที่สามารถกลืนทุกสิ่งได้ ใบมีดคมต่างๆมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้าโบราณและสามารถแทงทะลุพายุอวกาศได้โดยตรงพายุหลุมดำกลืนกินมันเข้าไปแต่ปลายอีกด้านหนึ่งยังคงอยู่ในมือของพระเจ้าโบราณพลังศักดิ์สิทธิ์ระเบิดออกมาน้ำท่วมอย่างดุเดือดในพายุหลุมดำต้องการฉีกพายุหลุมดำออกจากกัน พายุแห่งหลุมดำม้วนตัวและฟ้าร้องราวกับกำลังจะพังทลายในเวลาเดียวกันพลังแห่งการลงโทษจากสวรรค์ที่เปลี่ยนโดยดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนก็แทงเข้าไปในพายุหลุมดำเทพโบราณเหล่านี้ต้องการทำให้พายุหลุมดำถล่มอย่างแรง บูมบูมบูมเสียงฟ้าร้องมากมายสั่นสะเทือนทั้งท้องฟ้าและแผ่นดินลมพายุที่ปรากฏขึ้นเหนือพระราชวังเย่ได้พังทลายลงพร้อมๆกันถูกทำลายและถูกทำลาย ดาบศักดิ์สิทธิ์นับพันล้านเล่มพุ่งออกมาทันทีพุ่งเข้าหาเย่ฟู่เทียน ทันใดนั้นลำแสงที่แข็งแกร่งมากของเจตจำนงดาบก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสี่ร่างปรากฏขึ้นพร้อมกันนักดาบผู้ยิ่งใหญ่สี่คนได้แก่เจ้าดาบสูงสุดเย่อูเฉินยาย่าและปรมาจารย์ดาบแห่งลีเหิน แน่นอนว่าสุดยอดดาบจักรพรรดิเป็นผู้นำในขณะที่เย่อูเฉินและนักดาบคนอื่นๆได้รับการสนับสนุนพวกเขาปล่อยเจตจำนงระดับจักรพรรดิที่พวกเขาเข้าใจในปีนั้นและเปิดใช้งานอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับจักรพรรดิโดยมีสุดยอดดาบจักรพรรดิเป็นผู้นำค่ายกลดาบหลักค่ายกลของดาบศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเหนือลมพายุ กองกำลังทั้งสองของเจตจำนงดาบชนกันอย่างดุเดือดพังทลายลงในความว่างเปล่าและพลิกโลก ฮึมมีกลิ่นเหม็นเย็นและจากนั้นผนึกฝ่ามือใหญ่ห้าวเทียนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันทะลุผ่านเจตจำนงดาบที่หักโดยตรงและกระแทกเข้ากับสุดยอดดาบจักรพรรดิและคนอื่นๆในท้องฟ้า พวกเขาผลักดาบขนาดใหญ่เพื่อปะทะกับมันแต่ทันทีที่พลังศักดิ์สิทธิ์ห้าวเทียนถูกปลดปล่อยมันก็ทำลายทุกอย่างไปแล้วผนึกฝ่ามือใหญ่แปรเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าแสดงถึงเจตจำนงของห้าวเทียนมันหาที่เปรียบมิได้ บูมด้วยการกระแทกครั้งใหญ่ดาบศักดิ์สิทธิ์ระดับจักรพรรดิก็ตกลงมาและในที่สุดก็ทำให้ผนึกฝ่ามือใหญ่ห้าวเทียนสั่นสะเทือนอย่างไรก็ตามดาบศักดิ์สิทธิ์ระดับจักรพรรดิก็ยังถูกส่งกลับไป สุดยอดดาบจักรพรรดิและผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งอื่นๆก็ถูกส่งไปเช่นกันพวกเขาคร่ำครวญและเลือดสดก็ไหลออกมาจากปากของพวกเขาพวกเขาไม่ได้ถูกโจมตีโดยตรงมันเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในเจตจำนงของห้าวเทียนที่ทำร้ายพวกเขา แมลงพยายามเขย่าต้นไม้หัวหน้าตระกูลห้าวเทียนกล่าวเขาเคยเป็นจักรพรรดิห้าวเทียนใครๆก็นึกภาพออกว่าก่อนหน้านี้เขาแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อเพียงใดและตั้งชื่อตัวเองตามห้าวเทียนสวรรค์อันกว้างใหญ่ เขาเป็นตัวแทนของเจตจำนงของห้าวเทียนพลังสังศักดิ์ที่เขาฝึกฝนก็เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ของห้าวเทียน ตอนนี้แม้ว่าเขาจะยังกลับมาไม่เต็มที่แต่เขาก็สามารถปลดปล่อยเจตจำนงและพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาไปพร้อมๆกันได้คนเหล่านี้จะตอบโต้เขาด้วยอาวุธระดับจักรพรรดิเพียงชิ้นเดียวได้อย่างไร เขาสามารถกวาดล้างทุกอย่างด้วยตัวเขาเองและฆ่าเข้าไปในพระราชวังจักรพรรดิเย่ ทันใดนั้นพวกเขาก็มารวมกัน เย่ฟู่เทียนเหลือบมองไปที่สุดยอดดาบจักรพรรดิและคนอื่นๆเขารู้สึกสิ้นหวังแน่นอนว่าเขาคิดว่าคนเหล่านี้กลับมาแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นจักรพรรดิโดยตรงหลังจากที่กลับมาแล้ว แต่พวกเขาก็อยู่ใกล้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้วจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ใกล้เหล่านี้ไม่เหมือนกับผู้ฝึกตนระดับเทพคนอื่นๆแม้ว่าผู้ฝึกตนอื่นๆในใกล้เคียงเทพจะมีรายละเอียดและการฝึกฝนที่แข็งแกร่งมากพวกเขายังไม่ได้สัมผัสถึงพลังขั้นสูงสุดแต่คนเหล่านี้เคยรู้สึกมาก่อนพวกเขาเคยเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง เย่ฟู่เทียนยังคงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เสียชีวิตที่นี่ในวันนี้ผู้นำตระกูลห้าวเทียนประกาศด้วยเสียงของเขาดังก้องไปในท้องฟ้า ยังคงเป็นเกียรติของเย่ฟู่เทียนที่จะตายเพราะเขาจะตายในมือของพวกเขาวันนี้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนได้ร่วมมือกันเพื่อสังหารเย่ฟู่เทียน ในฐานะทายาทของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และเป็นทายาทของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากมายเจ้าไม่ต้องการยอมแพ้แล้ววันนี้เราจะมอบความตายอันมีเกียรติแก่เจ้าท่านจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุขผู้นำรัฐสงครามกล่าวน้ำเสียงของเขาเย็นชาและเย่อหยิ่งมาก การมอบความตายให้กับเย่ฟู่เทียนเป็นเกียรติของเขา เป็นเพียงเพราะพวกเขาเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่การตายด้วยมือของพวกเขาถือเป็นเกียรตินับประสาอะไรพวกเขาทั้งหมดลงมาร่วมกันเพื่อฆ่าเย่ฟู่เทียน ไม่มีใครในแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะได้รับเกียรตินี้ การฆ่าเขาเป็นเกียรติของเขาเองนี่เป็นความเย่อหยิ่งอะไรเช่นนี้นี่เป็นการเยาะเย้ยแบบไหนแต่คนเหล่านี้เคยเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งทุกคนในวังเย่จักรพรรดิรู้สึกกดดันจนหายใจไม่ออก ออร่าที่กดขี่ได้ปกคลุมทุกคนไม่ใช่แค่เย่ฟู่เทียนในวันนี้กลุ่มจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เห็นว่าชีวิตของทุกคนไม่มีอะไรทุกสิ่งภายใต้ขั้นจักรพรรดิยิ่งใหญ่เป็นเพียงมดถ้าเย่ฟู่เทียนแพ้ทุกคนจะต้องตายที่นี่ในวันนี้อีกฝ่ายไม่ยอมให้ใครไป พระราชวังจักรพรรดิเย่เป็นทั้งหมด ในขณะนี้ร่างของเย่ฟู่เทียนเข้าสู่ท้องฟ้าเบื้องบนพลังปราณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างดุเดือดภายในตัวเขาไหลไปสู่โลกภายนอกแสงศักดิ์สิทธิ์สีเขียวมรกตจากพระราชวังชีวิตของเขารวมกับเจตจำนงของโลกเจตจำนงของเขาเองได้รวมเข้ากับโลกด้วย การฝึกฝนของเขาได้ปรับปรุงความสามารถของเขาอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เขาไม่มีใครเทียบได้กับอดีตและไม่สามารถพูดในลักษณะเดียวกันได้แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับผู้ควบคุมของตระกูลเทพโบราณอีกต่อไปกลับเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แทน ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ใช่แค่หนึ่งเดียว ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้เขาจะมีโอกาสเพียงเล็กน้อยโดยการยืมเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่โบราณและรวมเข้ากับเจตจำนงของมโหรกาที่มีอยู่ในของล้ำค่าอย่างเต็มที่ ราวกับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งกลุ่มผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามีการดูถูกในสายตาของพวกเขาเย่ฟู่เทียนยังไม่ยอมแพ้และต้องการพลิกกระแสน้ำเขากำลังฝัน ผู้คนมักจะหลงผิดอยู่เสมอพวกเขาสิ้นหวังแล้วแต่พวกเขายังคงยึดมั่นในจินตนาการเป็นเพียงการต่อสู้ก่อนตายการต่อสู้ของมดมีความหมายอย่างไรหัวหน้าตระกูลห้าวเทียนพูดเสียงดังเสียงของเขาไม่แยแสและมีความรู้สึกสูงส่งเขาไม่เคารพเย่ฟู่เทียนเลยเขาไม่ใช่ผู้ควบคุมของตระกูลห้าวเทียนอีกต่อไป ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งของพระราชวังจักรพรรดิเย่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะอวดดีเมื่อได้ยินเสียงนี้แต่เสียงกลับดูเคร่งขรึมและเคร่งขรึมราวกับว่ากำลังระบุข้อเท็จจริงนั่นคือเสียงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และมันก็มาพร้อมกับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ฝูงมดเป็นมดในขณะที่พวกเขาเป็นผู้ปกครองโลก การต่อสู้ของมดมีความหมายอย่างไร อาจเป็นเพราะเย่ฟู่เทียนเป็นบุคคลแรกที่พวกเขาต้องการฆ่าหลังจากกลับมาหรือบางทีเขาอาจเป็นคู่ต่อสู้คนแรก ดังนั้นพวกเขาจึงพูดมากขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นเย่ฟู่เทียนเป็นคู่ต่อสู้อย่างแท้จริงแต่พวกเขาก็ยังให้ความเคารพแก่เย่ฟู่เทียนในสายตาของพวกเขาพวกเขามาเพื่อฆ่าเย่ฟู่เทียนเป็นการส่วนตัวและมีหลายคนมารวมกันนี่เป็นความเคารพอยู่แล้วมันเป็นเกียรติของเย่ฟู่เทียนเขาสามารถตายอย่างมีเกียรติ ให้ตายสิเสียงเรียบๆพูดมันเป็นน้ำเสียงที่ห่างไกลราวกับกำลังประกาศผลที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว บนท้องฟ้าห้าวเทียนพลังปกคลุมแผ่นดินใบหน้าปรากฏขึ้นเหนือร่างกายของเขาดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนของ ห้าวเทียน ใบหน้านี้จึงกลายเป็นร่างใหญ่ราวกับเทพสวรรค์มันยกมือขึ้นและกระแทกลงที่ท้องฟ้าเบื้องล่างผนึกฝ่ามือใหญ่ห้าวเทียนนับไม่ถ้วนถูกยิงตกพื้นดินแตกเป็นเสียงเสียงและทุกอย่างกำลังจะถูกทำลายผนึกฝ่ามือครอบคลุมพระราชวังจักรพรรดิเย่ ทั้งหมด ทุกอย่างกำลังจะถูกทำลาย The Legend of Futian ตอนที่ 2784 สงครามศักดิ์สิทธิ์ ผนึกฝ่ามือใหญ่ห้าวเทียนที่ร่วงหล่นนั้นมีพลังศักดิ์สิทธิ์ของห้าวเทียนและเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจทันทีที่ผนึกฝ่ามือปรากฏขึ้นผู้ฝึกตนในพระราชวังอิมพีเรียนเย่ทั้งหมดก็รู้สึกถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นน้ำหนักของห้าวเทียนมันรู้สึกหายใจไม่ออกและเลือดของพวกเขาก็พุ่งออกมาราวกับว่าร่างกายของพวกเขากำลังจะระเบิดพวกเขานึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาโดนพลังศักดิ์สิทธิ์ภายในผนึกฝ่ามือใหญ่ พวกเขาไม่สามารถทนต่อการพิมพ์ศักดิ์สิทธิ์ของห้าวเทียนได้เลย ทันใดนั้นลำแสงอันศักดิ์สิทธิ์ก็สว่างไสวไปทั่ววังเย่จักรพรรดิทั้งหมดแสงสีทองส่องผ่านกลายเป็นแผ่นแสงอันน่าทึ่งในเวลาเดียวกันเสียงเพลงจากสวรรค์ก็ดังขึ้นเต็มท้องฟ้ากลุ่มของบุคคลปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือพระราชวังจักรพรรดิเย่ ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งกลุ่มนี้สร้างค่ายกลศักดิ์สิทธิ์โดยตรงโดยใช้ร่างกายของพวกเขาเพื่อสร้างค่ายกลพวกเขายืนอยู่ในทิศทางต่างๆของพระราชวังจักรพรรดิเย่และภาพเงาของเทพสงครามปรากฏขึ้นเบื้องหลังร่างกายของพวกเขาปรากฏอยู่เหนือแผ่นดิน ผู้ฝึกตนของตระกูลที่สาบสูญ ผู้คนในพระราชวังจักรพรรดิเย่ต่างแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าผู้มาใหม่เป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งของตระกูลที่สาบสูญนำโดยผู้อาวุโสของตระกูลที่สาบสูญผู้ฝึกตน360ตระกูลที่สาบสูญได้สร้างค่ายกลสงครามสุดยอดนี้คนส่วนใหญ่ได้รับความช่วยเหลือในขณะที่ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงคือผู้อาวุโส คราวนี้ผู้อาวุโสทั้งหมดออกมาแล้วผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งของตระกูลที่สาบสูญซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆดูเหมือนโบราณอย่างเหลือเชื่อแต่คราวนี้พวกเขาก็ก้าวออกมาเช่นกันนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพระราชวังซีเหวยเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับตระกูลที่สาบสูญด้วย พระราชวังจักรพรรดิเย่ปัจจุบันได้แก่พระราชวังจักรพรรดิซีเหวยพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกและตระกูลที่สาบสูญถ้าคนหนึ่งเจริญทุกคนก็เจริญถ้าคนใดคนหนึ่งถูกทำลายทั้งหมดก็พังทลาย แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายอย่างละเอียดอ่อนในขบวนสงครามที่แข็งแกร่งนั้นมันควรจะเป็นอาวุธระดับจักรพรรดิโบราณและพลังแห่งสวรรค์ก็เพิ่มขึ้นมันปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ปิดกั้นท้องฟ้าเหนือพระราชวังจักรพรรดิเย่ ผนึกฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ของห้าวเทียนตกลงมาปล่อยเสียงฟ้าร้องที่อู้อี้ราวกับว่าโลกกำลังจะแตกสลายม่านแสงศักดิ์สิทธิ์แตกออกทันทีและแตกออกแต่แล้วร่างโบราณที่ปรากฏตัวก็ดันขึ้นไปบนฟ้า บูมบูมบูมเสียงฟ้าร้องยังคงดังต่อเนื่องไหลออกมาอย่างไม่รู้จบผู้นำของตระกูลห้าวเทียนยืนขึ้นบนท้องฟ้าและจ้องมองไปที่ผู้ฝึกตนของตระกูลที่สาบสูญด้วยดวงตาอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเป็นไปตามคาดของตระกูลโบราณพวกเขาสร้างค่ายกลด้วยเนื้อหนังของพวกเขาและไม่กลัวความตาย อย่างไรก็ตามความพยายามทั้งหมดก็ไร้ประโยชน์ ตระกูลที่สาบสูญเป็นเพียงกลุ่มที่ถูกทอดทิ้งโดยเทพพวกเขาจะต่อต้านเทพที่แท้จริงได้อย่างไร ร่างที่เหมือนพระเจ้าแตกออกเป็นชิ้นๆและเงาของพระเจ้าโบราณก็พังทลายผู้ฝึกตนทุกคนของตระกูลที่สาบสูญสามารถทนต่อแรงกดดันมหาศาลของพลังศักดิ์สิทธิ์ภายใต้เสียงสะท้อนของพลังศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนตระกูลที่สาบสูญที่แข็งแกร่งหลายคนภายใต้ค่ายกลนั้นก็พ่นเลือดออกมาและร่างกายของพวกเขาก็ตกลงสู่ท้องฟ้าพวกเขารับไม่ได้อีกต่อไปและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้อาวุโสของตระกูลที่สาบสูญสามารถทนต่อแรงกดดันส่วนใหญ่ได้แต่การฝึกฝนของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นผู้ฝึกตนตระกูลสาบสูญที่ไม่เคยผ่านความยากลำบากแต่ก็ยังอ่อนแอเกินไปพวกเขารับไม่ได้และความตายยังคงเกิดขึ้น นอกจากนี้ในขณะที่พลังศักดิ์สิทธิ์ของห้าวเทียนยังคงโจมตีผู้อาวุโสของตระกูลที่สาบสูญบางคนก็เริ่มพ่นเลือดออกมามันเหมือนกับรอยร้าวปรากฏขึ้นในร่างกายของพวกเขาและพวกเขาก็สามารถตายได้ทันที เมื่อเห็นสถานการณ์นี้สุดยอดดาบจักรพรรดิและกลุ่มของเขาใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อโจมตีชายเถี่ยตาบอด ฝางชุนและคนอื่นๆทั้งหมดสนับสนุนอาวุธของพวกเขาโจมตีขึ้นไปบนท้องฟ้าซีชิเหยา กูตงลิวและผู้ฝึกหัดที่แข็งแกร่งอื่นๆที่สามารถต่อสู้ได้เช่นผู้ที่ได้รับอาวุธจักรพรรดิล้วนเริ่มโจมตี แม้แต่เซียชิงหยวนก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าการฝึกฝนของเธออยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นเหรินหวงแต่เธอได้รับมรดกของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เธอเปิดใช้งานดอกบัวแห่งชีวิตทำให้ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและกลีบดอกไม้ก็ผลิบานเธอไปที่กลุ่มบนท้องฟ้าและเจตนาของชีวิตก็ไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ถึงกระนั้นผู้คนยังคงได้รับบาดเจ็บและถูกเหวี่ยงลงมาจากฟากฟ้ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างเหลือเชื่อในขณะนั้นเกิดความโกลาหลแปลกๆบนท้องฟ้าร่างกายทั้งหมดของเย่ฟู่เทียนหายไปกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเจตจำนงของโลกเงาอันยิ่งใหญ่ของมโหรกาปรากฏขึ้นมีงูเหลือมจำนวนมากห้อยลงมาจากตัวของมัน เทพสวรรค์ที่น่ากลัวแต่โบราณซึ่งก่อตั้งโดยมโหรกาได้เปิดกระเพาะเลือดของเขาและเริ่มกินจักรพรรดิและสงครามและผู้ฝึกตนคนอื่นๆปากใหญ่ของเขากลืนทุกสิ่งครอบคลุมทั้งท้องฟ้าด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวมันกลืนท้องฟ้านั้นทำให้ร่างทั้งหมดหายไป ฮึมกลิ่นอันเย็นชมาจากภายในเงาของมโหรกาจากนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่รุนแรงก็ระเบิดออกมาแสงนั้นเจิดจ้าและพลังแห่งสวรรค์ก็อบอวลอยู่ในนั้นมีการบูมที่น่าสะพรึงกลัวที่ยังคงเขย่าเงาของ มโหรกา ปังหลังจากเกิดเสียงระเบิดที่รุนแรงเงาของเทพเจ้าก็ทรุดตัวลงกลุ่มผู้ฝึกตนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอดีตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นอยู่ที่นั่นแล้วถ้าพวกเขาถูกกลืนกินละพลังศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบพวกเขาทั้งหมดและไม่สามารถทำร้ายพวกเขาได้ แต่ทันทีที่พวกเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งใบหน้าขนาดใหญ่อีกดวงก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันยังคงเป็นใบหน้าของมโหรกาเขาส่งเสียงคำรามขนาดใหญ่เสียงคำรามโกรธของเทพเจ้าโบราณทำให้วิญญาณของผู้ฝึกตนหลายคนสั่นสะท้านผู้ฝึกตนศัตรูบางคนของตระกูลเทพโบราณทรุดตัวลงโดยตรงและเสียชีวิตในที่นั้นถูกฆ่าโดยเสียงดังก้องเสียงคำรามนี้มีเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ฉากนี้ทำให้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตกใจเล็กน้อยภายใต้สถานการณ์เหล่านี้คนของพวกเขายังคงถูกเย่ฟู่เทียนฆ่าโดยตรงสิ่งนี้ทำให้จิตสังหารในสายตาของพวกเขาเข้มข้นขึ้นไม่ใช่เรื่องดีที่เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะไม่สนใจชีวิตของผู้คนเหล่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะเป็นลูกหลานของพวกเขาก็ตาม สิ่งที่พวกเขาสนใจคือแม้แต่มดก็สามารถสู้กลับได้สิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่พอใจอย่างมาก ในเวลาเดียวกันพลังศักดิ์สิทธิ์ที่น่าตกใจก็ลงมาเงาขนาดมหึมาของมโหรกาที่ถือผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ถูกแฮกโดยตรงผู้ปกครองคนนี้ปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์และห้องโถงก็เต็มไปด้วยเงาผู้ควบคุมทันทีผู้ปกครองแต่ละคนมีพลังมหาศาลท้องฟ้ากลายเป็นหนักมากราวกับว่าโลกจะพังถ้าผู้ปกครองคนนี้ล้มลง พลังศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปสูงขึ้นพลังศักดิ์สิทธิ์หลั่งไหลเข้ามาในม่านแสง แต่เมื่อผู้ครอบครองศักดิ์สิทธิ์มาถึงม่านแห่งแสงก็แตกเป็นเสียงเงาผู้ควบคุมที่ปกคลุมท้องฟ้ายังคงโปรยปรายลงมาที่พวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกกดดันเล็กน้อย มดในดวงตาทำให้พวกเขารู้สึกกดดันฉากนี้ทำให้พวกเขาขมวดคิ้วและทุกคนยกมือขึ้นเพื่อโจมตีผนึกแห่งรสงครามและผนึกฝ่ามือใหญ่ห้าวเทียนถูกส่งออกไป เมื่อท้องฟ้าเต็มไปด้วยเงาของผู้ปกครองที่ตกลงมาภาพพิมพ์ของอาณาจักรสงครามและผนึกฝ่ามือห้าวเทียนก็แตกเป็นเสียงเชี่ยงเช่นกันการโจมตีจากมโหรกาบนท้องฟ้าไม่ได้หยุดได้รับการสนับสนุนจาก พลังศักดิ์สิทธิ์แสงศักดิ์สิทธิ์สีเขียวมรกตเต็มท้องฟ้าและแผ่นดินที่ไร้ขอบแคว้นศักดิ์สิทธิ์ผู้ควบคุมยังคงเต้นโจมตีอีกครั้งการระเบิดนี้ทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือนพระราชวังจักรพรรดิเย่ทั้งหมดสั่นสะเทือนการโจมตีครั้งนี้หาที่เปรียบมิได้